ถามเยอะนะ ปวดไอ้สะบักจมกับไอ้ ขึ้นหัวเนี่ย คลายสะบักก่อนเลย กล้ามเนื้อมัดนี่มีปัญหามาก คลายสะบักมากๆดึงสะบักเนี่ยยกขึ้นหน่อยหนึ่งนะ ดึงยก เราลองยกสะบักเอามือไว้อย่างนี้นะ จับอย่างนี้ ประสานอย่างนี้ ยกขึ้น นะยกสะบักได้ นี่รอบสะบักกล้ามเนื้อสะบักคลาย ดึงก่อนนะ เดี๋ยวลองมาดูซิว่า เส้นสะบักจมมันเป็นยังไงนะ เอาสะบักมาแนวนี้ ดูเส้นใต้สะบัก นี่สะบัก จับดูเส้นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเส้นสะบักจม ทางมาเยอะจริงๆใช้มือคีบ อย่างนี้เลย เนี่ย คีบแข็งๆก็มือนี้คีบไปนะ ดึงเข้าไปแต่อาจารย์ชอบใช้มือนี้ สะบักนะเส้นใต้สะบักนี่ คีบเลยนี่แย่ลงไป ขยับเนี่ยมากขยับมากๆขยับมากๆนี่ดูให้ดีนี่ แย่ลงไปขยับนี่ดึง เส้นสะบัก ดึง ปักเนี่ยดีดได้เลย เนี่ย จับได้แล้ว อย่าไปจับหนังนะจับใต้หนัง แกะนิดนึง เราก็ดึงเลยเนี่ยดึงไล่มาเลยเนี่ย นะที่ถามจริงว่าเส้นสะบักจมทำยังไงเนี่ย ดึง ดึงไล่เลยนะ หมุนสะบักบางที อย่างนี้ มันมีหลายอย่างนะเวลามันปวดมากๆเจ็บไหม ทบทวน หมุนบ้าง ดัน ดัน คลายสะบักมายก ให้มันคลายมัน